อาตมาก็บอกว่าเอาไปให้ นายอำเภอ ประกาศแจกผู้ใหญ่บ้านสำรวจคนยากคนจนมาจะดีกว่าอย่าให้อาตมาแจกเลย เขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมจะให้อาตมาแจกลูกเดียวอาตมาก็ไม่รับ ทำไมจึงไม่รับ ถ้าเกิดอาตมาไปแจกควายร้อยตัวสองร้อยตัวอาตมาอาจจะได้เป็นเจ้าคุณ ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ที่ทำสังคมสงเคราะห์ในชนบทช่วยเหลือได้ แต่พระที่ดีๆว่าอาตมานี่รักษาศีลรักษาธรรมไว้ด้วยชีวิตประพฤติศีลสมาธิปัญญาเจริญอริยมรรคอยู่ อันเป็นที่อาศัยพักพิงเป็นที่แผ่ขจรกระจายของความดีจากจิตจากใจของท่านคนจะมองไม่เห็นเพราะสิ่งนั้นมันไม่เป็นตนเป็นตัวเขาก็จะเห็นแต่อาจารย์สมภพนี่ดีเอาควายไปแจกเอาเสื้อผ้ามาแจกเพราะนั้นบางคนเอาเสื้อผ้ามาให้อาตมา อาตมาไม่ไปแจกแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านให้ใครไปแจกแล้วอย่าบอกนะอย่าบอกว่า อาตมาไปแจกให้เพราะมันจะทำให้ค่านิยมสังคมนี่บูชาวัตถุมากขึ้นมากขึ้น ต่อไปพระดีๆเขาจะมองไม่เห็นคุณค่าที่ท่านแจกศีลแจกธรรมณลากิเลสวัตถุสุสยังคาเฮวโคสิเต คนทั้งหลายถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งวัตถุแล้วก็จะตกอยู่ในภาวะแห่งสงครามโฆษณาประชาสัมพันธ์ คนโบราณภาคอีสานจึงเตือนใจลูกหลานไว้ขออภัยผู้ภาษาอีสานอย่าหาว่าหยาบ บ่ว่าซี่สมสื่องัวคุ้ยขายจ่ายสิมีแล้วนักปาดทมแม่น้ำนาที่กวางสิขาดเคิน มาล่าห่างงามสีเหยกินผู้มาลิ้นผู้เผิงส้มได้กับเหล่านี้ ท่านพอจะฟังถูกสำหรับคนภาคอีสานสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้บ้านเรานู่นทางภาคกลางทางภาคเหนือจะฟังไม่ถูก ความหมายคำว่าชีสมซื้องัวควายขายจ่ายจะมีนะต่อไปคนโบราณพูดอย่างนี้ชีคือนักบวชฝ่ายหญิงสมสมณะคือนักบวชฝ่ายชายต่อไปจะพากันซื้องัวซื้อควายขายจ่าย ซื้อมาทั้งขายทั้งจ่ายขายอะไร คือถ้าเกิดว่าองค์ใดองค์หนึ่งสงเคราะห์สังคมทางวัตถุมา ค่านิยมสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปนิยมพระที่สงเคราะห์ ท่านมีฐานะที่จะช่วยได้อย่างนั้น สิ่งที่ท่านเหล่านั้นทำได้ท่านทำได้ไม่ยากบุญท่านเยอะ คนเคารพเลื่อมใสเยอะแต่อีกองค์อื่นอย่างที่อาตมาเล่าให้ฟังพระอรหันต์แท้ๆยังบิณฑบาตขาดแคลนไม่มีใครใส่ให้อดอยากด้วยบุญของท่านไม่มีทางวัตถุ คนที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งวัตถุแล้วจะหลั่งไหลไปเคารพบูชา ส่วนธรรมนิยมมันก็จะไม่มีมีแต่วัตถุนิยม องค์ใดองค์หนึ่งมีงัวมีควายมาแจกมาจ่ายช่วยสังคมชาวบ้านต่อมาก็พากันเคารพนับถือมากต่อมาก็ได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณองค์อื่นอยากได้บ้างก็เลียนแบบ ครั้งแรกก็มีเงินหน่อยก็ซื้อเอาเองมาแจกซะก่อนแล้วก็ช่วยประจบประแจงคนอื่นเศรษฐีใจบุญที่ยังไม่เข้าใจชัดเจนให้มาช่วย ครั้งแรกตนเองก็ซื้อซะก่อนในที่สุดองค์อื่นองค์อื่นองค์อื่นก็จะได้แบบก็เลยจะเกิดลักษณะนี้ ชี้สมสื่องัวควายขายจ่ายมีแล้วนักปราชญ์ถมแม่น้ำนาที่กว้างขาดเขินนักปราชญ์ผู้รู้ผู้รู้ทางโลก ความรู้ทางโลกระดับด็อกเตอร์นี่ถือว่าโง่โง่อยู่ก็มี ด็อกเตอร์โง่ก็เยอะแยะ นักปราชญ์ทางโลกมะทะเว ทะมัตโต พระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เวทะมะเทนะมัตโต ความรู้ทางโลกทำขาดทางธรรมรู้มากๆก็เมา เมาความรู้สิ่งใดที่ตนเองเชื่อ นึกว่ามันถูกไปหมดเพราะตนเองจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์แล้ว อัตถังนะชานาติอทิจจะเวเท แม้จะจบไตรเพทคือด็อกเตอร์แล้วก็ยังไม่รู้จักสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อยู่ดีๆเมื่อบุคคลชั้นนำทางสังคมหลงไปทางนี้ก็ถม จึงเรียกว่านักปราชญ์ถมแม่น้ำนะที่กว้างขาดเขิน คำว่าแม่น้ำในที่นี้ ก็หมายความว่านักปราชญ์ทางโลกทั้งหลายจะเปลี่ยนค่านิยมไม่เห็นคุณค่าของธรรมอันลึกซึ้ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าคัมภีรัง แปลว่าลึกซึ้ง ลึกมาก คัมภีราคัมภีรัฐานิปุนา ทุตถสา ลึกมากมีอธิบายละเอียดอ่อนเห็นได้ยาก เห็นได้ยาก ทีนี้เมื่อเขาเห็นได้ยากเขาเห็นทางวัตถุสิ่งที่พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่ท่านมีคุณค่ามีปฏิปทาดีงามเขามองไม่เห็นมันลึก เพราะว่าคัมภีระแปลว่าลึกพี่พี่พี่ตัวนี้ภาษาบาลีพีธาตุแปลว่ากลัวกลัวกลัวลึกจนน่ากลัวธรรมะนี่ลึกจนน่ากลัว เหมือนกับเราไปชะโงกหัวลงในบ่อลึกๆเห็นแล้วตกใจวิวอย่างนั้นแหละเรียกว่าคัมภีราแปลว่าลึกจนน่ากลัวธรรมะนี่ลึกจนน่ากลัวพอพูดถึงเรื่องสูงขึ้นถึงศีลถึงสมาธิถึงปัญญาถึงวิมุตติการปฏิบัติเพื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นใจวิวเลยถ้าจะให้ปล่อยวาง ทีนี้จะทำอย่างไร มันก็เลยถอยกรูดกรูดถมมันจะเลยถมทิ้งไปเอาสิ่งที่มองเห็นเห็นอยู่เฉพาะหน้า นั่นแหละจึงบอกว่านักปราชญ์ถมแม่น้ำนะที่กว้างขาดเขิน มาล่าห่างงามสีเฮยกิน ผู้มาลิ้นภูเผิงส้มแล้วกะเหล่าหนี